อ่า มาทำรังอีกแล้ว เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นสารคดีเลย ตอนนี้กำลังทำรังใหม่ครับ ฟักไข่ เขาชวา กำลังจะฟักไข่ เดี๋ยวจะถ่าย ถ่ายให้แบบ ตั้งแต่ฟักไข่ จนไป ฟักเป็นตัวเลย จนบินได้เลย ถ่ายแบบเรียวๆเลยครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ วันนี้วันที่ เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เขามาทำรังเป็นแบบสิบ สิบ ยี่สิบรุ่นละ เขาไม่ยอมไปไหนเลย รังเก่าเขา รื้อออกไปแล้ว แล้วทำใหม่เขาก็กลับมาอยู่อีกเหมือนเดิม อยู่แล้วปลอดภัยไง